ด่วนสามคนบนเรือสารภาพแล้ว เป็นกระแสที่มีคนพูดถึงกันมาก วันที่ หก มีนาคม นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์เปิดเผยข้อมูลว่า เมื่อวานนี้ นางสาว อิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติก ไฮโซปอ และแซน ได้ให้การกับตำรวจอีกครั้ง พร้อมยอมรับสารภาพและพูดความจริงกับทางตำรวจ ซึ่งทางตำรวจอยู่ระหว่างเตรียมนำไปชี้จุด หาหลักฐาน ทั้งจุดที่ทิ้งแก้วไวน์และขวดไวน์หลังเกิดเหตุ เนื่องจากหลังเกิดเหตุทั้งหมด ห้าคนอยู่ในอาการตกใจและกลัวความผิด จึงได้ทำลายหลักฐาน และได้ไปพูดคุยกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง นายอัจฉริยะยืนยัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่นายสันทนะออกมาพูด เพราะแตงโมรู้จักกับปอมานานกว่า สิบเจ็ด ปี และรู้จักกับแซน เป็นเพื่อนกับแซนมานานกว่า สิบ ปี ส่วนกระติกเป็นผู้จัดการที่รู้จักกันและกินนอนอยู่ด้วยกันนาน จึงไม่เกี่ยวกับการรับงานเอ็นอย่างแน่นอน รวมไปถึงไม่ได้เป็นการล่องเรือเพื่อไปส่งให้กับผู้ใหญ่หรือนักการเมือง หรือคนมีสีแต่อย่างใด เรื่องนี้ไม่ควรเอาออกมาพูดหรือกล่าวหาใคร เพราะแตงโมไม่สามารถพูดได้ ซึ่งถ้าหากเป็นเรื่องจริงว่ากระติกเป็นคนรับงานในราคา สามแสน บาท ต้องมีสลิปให้เห็น และไม่ใช่เรื่องยากในการพิสูจน์ ส่วนจ๊อบกับโรเบิร์ตไม่ได้รู้จักกับแตงโม แต่โรเบิร์ตเป็นคนขับเรือในช่วงแตงโมตกน้ำ เพราะเกิดจากความประมาท และเป็นเหตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ โดยจังหวะที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่โรเบิร์ตขับเรือ แต่ด้วยกระแสน้ำและเรือที่วิ่งช่วงกลางคืนค่อนข้างเยอะ ทำให้ในขณะขับเรือเกิดอาการสะบัด จึงทำให้แตงโมพลัดตกลงไป เกาะขาแซน แต่ในจังหวะตกนั้น แซนอยู่ด้านหลังกับแตงโม จะตกลงในทิศทางใดหรือท่าใด คนที่ตอบได้ดีที่สุดคือแซน ซึ่งถ้าเขาถูกแจ้งข้อหาก็ต้องยอมรับ รวมถึงจะมีการถ่ายบาวท้ายเรือจริงหรือไม่ ต้องรอพิสูจน์หลักฐาน หมอนิติเวช และตำรวจพิสูจน์ จะต้องเปิดภาพอธิบายให้สังคมเข้าใจ ทั้งนี้ประเด็นเรือสะบัดขณะที่โรเบิร์ตเป็นคนขับ จากการจำลองเหตุการณ์ประกอบกับกระแสน้ำ ขนาดวงจรปิดที่จอดเติมน้ำมัน สิบสาม วินาที เรือยังเอียงได้ แล้วถ้าเกิดคลื่นซัดในช่วงเวลาเกิดเหตุ ซึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว แปด นอต ต้องคิดดูว่าถ้าคลื่นซัดมาจะเป็นอย่างไร โอกาสเสียหลักมีได้หรือไม่ ถ้าคนขับไม่ชำนาญในการขับ แต่ในประเด็นนี้แม้สามคนจะยอมรับแล้ว แต่มีหนึ่งคนคือโรเบิร์ตที่ยังไม่ยอมออกมาพูดความจริง เพราะเชื่อในทนายของตัวเอง ส่วนจ๊อบไม่เกี่ยวข้อง และต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา แต่แค่มีส่วนรู้เห็นช่วงเกิดเหตุ แม้จะอยู่หัวเรือก็ตาม โดยหลังเกิดเหตุทั้งห้าคนได้ไปรวมตัวปรึกษากันในปั๊มน้ำมัน ซึ่งปอเป็นคนบอกให้ทุกคนพูดไปในทิศทางแบบนี้ ส่วนสาเหตุที่โกหกด้วยความเป็นนักธุรกิจและเป็นคนมีฐานะตามสัญชาตญาณก็คงต้องแต่งเรื่องเพื่อให้พ้นความผิด ส่วนกระติกเป็นแค่คนที่เห็นคนนอกดีกว่าคนของตัวเอง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ใกล้ถึงความจริงแล้ว ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ